โอเคครับผมก็อยู่กับเกมonepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย DSV ที่ 314 นะครับ ผมลงผิดเป็น 312 ใช่ป่ะในเพจก็ 314 นะครับ ก็น่าจะรวมกันแหละมั้งเซิร์ฟใกล้เคียงกันโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ID บ้านโตนี้มีอะไรบ้างครับ โอเค เริ่มที่พลังนะครับอยู่ที่ 28 ล้านเลเวล 112 อันดับประลองที่ 58 ครับ อันดับพลังที่ 51 ผ่านด่าน 50 ตัวละครสุดแกร่ง 74 กิวอันดับที่ 2 ครับ แล้วก็ตัวละครระดับ SSR แล้วก็ SSR Plus นะครับ มีตัวจำเป็นอย่าง คาบุโตะแล้วกันมีบาคุซันมีเด็กคาบุโตะกับเกลิวกันชุบนี่คือแบบ MVP ไปเลยได้ป่ะไอ2ตัวนี้มันอยู่ด้วยกันคือ god มากโซนิกราชาทะเลลึกทัตสึมากิพุลิพุลิสเนอร์ใต้ดินดาร์คชายทั้งท็อปมาสเตอร์คาบุโตะเด็กเมลซากาดเกลิวกันชุบร่างแรกครับวัคซีนอะตอมิกยุงแดงทัตสึมากิร่าง2ปูบอมโจเซ่ปิดท้ายด้วยฟูบุกิ SSR ครับ แล้วก็ของดองมีตั๋วดำนะครับ30ใบตั๋วเฉพาะ59ใบ เสบียงรูนมีนะครับตั๋วอัญเชิญดีเลิศมี แล้วก็มีไอ้ด้วงนะครับผม1ชิ้นนะตาฮีโร่ปีศาจมีอย่างหนึ่งเรียกได้ว่า ถึงดวงจะซวยไม่ได้แบบหินปีศาจแต่ก็ยังมีหินแบบยังไงก็ได้อยู่แล้วครับเก็บ180ใบได้แบบชัวร์ๆต่อไปเป็นของดองเอ้ยไม่ใช่ของดองอะไรของตัวละคร เริ่มที่จักรพรรดิเด็กนะครับไอเทม3ตา4เป็นเซตโจมตีความเร็วนะครับเป็นมือปืนด้วยนะแล้วก็เป็น5ดาวม่วงด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าสุดมากครับสำหรับจักรพรรดิเด็กตัวทำลายลูกกระจอกในการตีบอสนะ ต่อไปเป็นด้วงนะครับผมด้วงไอเทมอยู่ที่2ตา4เป็นเซตมักยานักมายากลนะครับมีโจมตีเฉยเลยแต่ไว้ก่อน ละกันโอเค โอ้ต่อไปนะครับผมเกลิวกันชุบป่าเถื่อนนะครับไอเทม2ตา4แล้วด้วง5ดาวด้วยนะก็ต้องบอกว่าสะท้อนทั้งทีมอยู่แล้วนะครับ โอเคต่อไปเป็นทัตสึมากินะครับทัตสึมากิร่างนี้ผมมองว่าเอามาเล่นได้อยู่เพราะว่าไอ เกลิวมาทัตสึมากิแล้วเลยตายยากอ่ะไอกระบองเหล็กที่คอยฟื้นมาก็หลับแน่นอนครับ ยุงไอเทม2ตา4นะครับเป็นโจมตี เป็นป่าเถื่อน มี HP ด้วยเหรอช่างมัน มีปู่บอมนะครับผม5ดาวไอเทม2ตา4บาคุซันอะตอมิกโอเคคือตัวที่จำเป็นอ่ะมีประมาณนี้ครับหน้ากากหวานน่าสนใจโอ้โหเอาไปตีบอสเลย โอเคมาเดี๋ยวเราไปไหนดี ไปเขียนอะไรที่สิ้นสุดดีหรือเปล่า โอ้ยังไม่ได้ทำการสมัครเลยอ่ะ วันนี้วันจันทร์ปะ กับวันจันทร์ด้วย เขียนอะไรที่สิ้นสุดยังไม่เปิด ไป PVP แล้วกัน PVP ไม่รู้ว่าเล่นไปหรือยังนะครับเดี๋ยวขอลองไปดูหน่อย PVP เล่นไปเรียบร้อยโอเค ได้ก็ step เดิมดวลกับเพื่อนในกิล โอ้ยอยากเล่นจะได้อยากเล่นอย่างอื่นจะได้ของด้วยไง เรา28ล้านเอาเบาๆสัก21ล้านก่อนได้หรือเปล่า ตัวละครแบบนี้เราชนะแน่นอน24ล้านล่ะ ลองดูก็ได้เบาๆก่อนนะครับเบาๆก่อน แน่นอนเรามีตัวขี้โกงอย่าง คือเกลิวกับด้วงมัน MVP ไปเลยนะ แค่ส่งตัวนี้อยู่ฝ่ายตรงข้ามก็กลัวเราแล้วนะต่อให้ตัวอื่นเราเป็นตัวไก่กาอาราเล่ยังไงก็ได้นะ โอเคฝั่งสี่เงาครับผมโซนิกบับความเร็วให้ทีมนะ โอเคยังไงต่อครับผมร่างสลัวบินเตะครับ โอ้โหเอาเต็มที่เลย เอาจริงดิ ตัวสะท้อนไปนะครับโบลอสระเบิดถล่มดาว โอ้โหอาวุธ3ดาวด้วยโบลอสนี่คือจัดเต็มจัดหนักแน่นอนนะครับสำหรับของเขานะ เราได้ออก skill ยังไปแล้วครับผมตอนนี้เลื่อนหินทำลายฟ้าครับทัตสึมากิ โดนคำสาปกันไประนาวนะครับตีเกตีซุยริวไปเกริวอะไรล่ะอัศวินสุนัขออกรบหรือชิบะบอมครับตุ้ม เป็นไงเขามีลูกกระจอกโบลอส โดนสะท้อน ตายไปเลยเรานี่แหละจะตาย อาราบัมข้างพีนาศครับ ตุ้ม โซนิกตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เกลูกันชุบครับผมอันติไป ต้องมีเจ็บบ้างแหละ โอเคยุงตี ลูกกระจอกของหมาลูกกระจอกของเด็กตีหรือหมาของเด็กตีนะครับ อาราบัมเครื่องพินาศไปครับผมราก่อยหรือเปล่า ตุ้มไปเอ้ยมีลูกกระจอกโบลอส ระเบิดไหมไม่ระเบิดด้วย เสียดายนะครับไม่ระเบิดนะโอเคระบำข้างพินาศไป ตุ้มเป็นยังไงติดไม่ย่อท้อครับผมปู่บอม โดนคำสาปไป ตีไปโอเค คำสาปโยนมาครับผมแล้วก็ทันฟอร์มซิลเวอร์ของอัศวินขับเคลื่อนที่เบาแน่นอนนะครับ โอเคยุงตีติดโรคอมตะของ เกลิวโอเคเกลูซุยลิว ร่างสโลบินเตะมาเอาเต็มที่ครับ เดี๋ยวโดนด้วงระบำข้างพินาศไปแล้วจะหนาวนะ โบลอสครับผมระเบิดถล่มดาว โอเคก็ยังยืนสบายๆนะครับ แล้วซึ่งเมื่อกี้ไปครับเลื่อนหินทำลายฟ้า แน่นอนรอบนี้ยุงเราได้ไล่ตีแล้วนะ ยุงไล่ตีใคร ปู่บอมตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็ชิบะบอมครับผมอัศวินสุนัขออกรถตุ้ม โอเคตายกันลันนาวติดไม่ย่อท้อครับผมยุง ซุยริวซุยริวโล่แตกแล้วนะตอนนี้ ยังไงต่อครับด้วงระบำข้างพินาศไป ก็ต้องบอกว่าราก่อยนะครับตุ้ม ยุงเป็นไงยุงลาก่อยครับ เกลิวกันชุบอันตีไปตุ้ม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  หมาตีต่อยุงไล่ตีอีก โลแตกไหมโอ้โหโลยังไม่แตกจะหนาไปไหนครับยุงตีไปอะ สักทีเถอะ เรียบร้อยครับก็ชนะได้แบบชิวๆเห็นด้วงที่ไม่ออก skill แต่ damage 48% เลยนะ ถึงด้วงจะไม่ได้ไล่ต่อยแต่ก็ยังโหดอยู่ดีอ่ะ30 ล้านบวกเราจะไหวปะ30 ล้านเหรอ มันจะได้หรือเปล่า30 ล้าน27 ล้านนะ27 ล้าน แต่เขามีโซนิกอะดิ30 ล้านคนนี้คอขายขำไปหน่อย28 ล้านเท่ากันล่ะ ตัวก็เหมือนกันเลยนะ ตัวก็เหมือนกันพลังก็เท่าๆกันเอาดิสักหน่อยสักหน่อย ต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับตัวละคร อ่ะโอเคมา ผมขอกดข้ามไปเลยได้ป่ะกว่าจะสู้กันเสร็จคือแบบ นะมันนานอะ โอเคแล้วแบบคอเป็นคอต่างคนต่างเป็นคอเกลิวด้วยอ่ะผมขอกดข้ามไป ชนะไหม โอเคกดข้ามทีนี่ค้างแล้วก็แพ้ไป ก็ตัวละครเขาได้เปรียบตรงเป็นเกลวินอะเขามีสตันอะส่วนเราเป็นปู่บอมมาดิ อ่ะโอเคเดี๋ยวอยากตีบอสจังเลยตีคนในกิวจะว่าหรือเปล่า อยากลองตีบอสอะ damage 700 ล้านที่จริงเราได้1,000 ล้านได้เลยนะเนี่ย อ่ะแต่ค่อยว่ากันเรื่องตีบอสนะครับ เอาใครดีเอาใครดี27 ล้าน27 ล้านคอบอม ครั้งนี้เขามีด้วงอ่ะลองสู้หน่อยละกันพี่ๆเหมือนจะสูงกว่าเรานะ เรา50ใช่ป่ะส่วนคนนี้ก็40กว่านะ อ่ะโอเคมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคโซนิกเปิดมาก่อนครับผมฝังสีเงาใส่จักรพรรดิเด็กของเราจักรพรรดิเด็กติดโรคอมตะเรียบร้อยถือว่ารวดเร็วนะ โอเคอัศวินสุนัขออกรบครับผม ก็ได้ประมาณนี้แหละอัศวินสุนัขออกรบติดโรคอมตะกันระนาวครับ ด้วงครับผมระบำข้างพินาศผมกลัวผมจะสู้ด้วงไม่ไหวดิด้วงเขามีความเร็วของโซนิกอ่ะ โอเคทัตสึมากิไปครับเลื่อนหินทำลายฟ้าโอ้โหเขามีโบลอสด้วย เฮ้ยถึงเราจะมีไอเกริวก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ยระบำข้างพินาศครับผม โอเคยังไงต่อครับมาไปครับผมชิบะบอมไป ตูม โอเคจักรพรรดิเด็กจะแตกแล้วนะน่ะ ระบำข้างพินาศครับผม ตุ้มเป็นยังไง อาราบัมข้างพินาศไปราก่อยครับจักรพรรดิเด็ก ตัว damage จัดจ้านเขาหายไปหนึ่งละแต่ผมก็ยังกลัวด้วงอยู่กับโบลอสนะ เกริวเรา ulti ไปครับ ตีใครตีด้วงด้วย ยุงตีไปครับผมอุ้ยโซนิกโลแตกหมาตีต่อ ไม่ตายน่าเสียดายมาก โอ้โหเสียดายโซนิกไม่ตายอ่ะผมกดมือเองได้หรือเปล่า โอเค ระบำข้างพินาศไปครับลูกกระจอกโบลอสจะระเบิดปะเนี่ย ตุ้ม โอเคไม่ระเบิดหรอกตีไปอีกทีระเบิดไหม ตีไปอีกทีตีไปอีกทีระเบิดไหมยังไม่ระเบิดระเบิดแล้วโอเค ถือว่าจัดการเรียบร้อยครับผมสำหรับลูกกระจอกโบลอสนะ อาราบัมข้างพินาศใส่โกเคสึไปครับ ตูม เกือบตายแล้วนะโกเคสึนะ โอเคปู่บอมตี โอเค เข้าสู่รอบที่2ครับผมโซนิกฝังสี่เงาใส่จักรพรรดิเด็กแล้วนี่แหละ damage ของจักรพรรดิเด็กจะเป็นแบบ 200% แต่ว่าจักรพรรดิเด็กตายเป็นที่เรียบร้อย น่าเสียดายครับผมระบำข้างพินาศ ปู่บอมก็ตายไม่แน่เนี่ยเราอาจจะแพ้ได้เลย เล่นหินทำลายฟ้าครับผมทัตสึมากิ ตูม ยุงไล่ตีนะรอบนี้ โอเคตีโกเกสึเหรอ โอเคตีโกเกสึไปก็ได้ ระบำข้างพินาศครับผมด้วง ตูม แล้วก็ระบำข้างพินาศไปเหมือนกัน โอเคสู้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  โอ้โหเลือดด้วงก็กลับมาเต็มอ่ะเกรียนเกิน เป็นยังไงด้วงเราเจ็บพอสมควรเลย ยุงอยู่จมพริบตา โอเค โบลอสระเบิดถล่มดาว มันต้องอย่างนี้เอาเต็มที่เลย ระบำข้างพินาศไปครับโบลอสน่าจะไม่รอดนะ โบลอสไม่รอดเรียบร้อย บาทาและเงาของโกเคสึ ระบำข้างพินาศไปครับ ตุ้มโกเคสึเป็นไงโกเคสึยังไม่ตายอีกเหรอ ขอกดข้ามไปเลยแล้วกันน่าจะแพ้ปะเนี่ย ก็แพ้ไปนะ โอเคมาขออีกรอบในการแก้มือหน่อย ในการแก้มือรอบสุดท้าย25 ล้านคอเกลิว กันชุบโหดจัด22 ล้านก็ได้โอเคลองสู้ดู ถ้าสู้กับพลังใกล้เคียงเราน่าจะเสียเปรียบหน่อยครับ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละพลังเกือบ30 ล้านนะ โอเคฝังสี่เงาครับผม ชึบชับชึบชับอ้าว โดนสะท้อนไปโอ้โห ผมว่า ถ้าเมื่อกี้เปลี่ยนตำแหน่งให้ด้วงมาอยู่ข้างหลังที่ไม่ใช่เด็กอาจจะโดนสะท้อนไปตายก็ได้นะเนี่ย จู่โจมพริบตาครับ โอเคเด็กยังไม่ติดโรคอมตะด้วยถือว่าหนาอยู่เลื่อนหินทำลายฟ้าครับผมทัตสึมากิ โอเคตีไป โอเคแล้วก็ระบำข้างพินหน้าครับ ไปครับผมอัศวินสุนัขออกรบตุ้มโอ้โหบวกกันทีนี่คือแบบกินเวลาโคตรนาน โอเคสู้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 เขาติดโล่อมตะกันละนาวแล้วเรายังไม่ติดสักตัวเลยแต่น่าจะติดแล้วแหละตอนนี้ แต่น่าจะติดแล้วแหละ โอเคติดไปหนึ่งตัวครับผมหน้ากากหวานออก skill ตอนนี้เหรอบทเพลงใจเกเร สู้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 ทัดตีธรรมดาโอเค มีโล่แบบเยอะมากเลยอะทั้งโล่ <laughs> อะไรหลายหลายหลายอย่างเลย โอเคก็ผมยังไงต่อ เดี๋ยวโดนเราเล่นเดี๋ยวโดนเราเล่นแน่นอนครับผมไปครับระบำข้างพินาศคือรอบแรกยังไม่จบเลยนะ ตุ้ม โซนิกตายแล้วตอนนี้ เกลิวกันชุบของเรา ulti ไปบ้าง เป็นไง ยุงไล่ตีด้วย ต้องบอกว่ายุงตีธรรมดาไปโดนคำสาปอีก บอมตี ตีก็ตียุงนะครับผมยุงเลือดก็ไม่ลดหรอกมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ โอเคระบำข้างพินาศของด้วงครับ ตูม โอเคตีไป รอบสองยังรอบสองแล้วเหรอจู่โจมพริบตาครับ เดี๋ยวโดนจักรพรรดิเด็กของเราอันติแน่นอนครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตูม เกลิวกันชุบตายหน้ากากหวานตายยุงไม่ตายคิดว่าจะตายนะครับแต่ไม่ตายนะ ระบำข้างพินาศตูม แล้วก็อัศวินสุนัขออกรบ ตูมไป โอเคยุงยังยืนไหวอยู่เหรอตอนนี้ก็6-3นะครับระบำข้างพินาศเสร็จจักรพรรดิเด็กครับด้วง โอเคจักรพรรดิเด็กก็ยังยืนไหวอยู่ เลื่อนหินทำลายฟ้าของทัตสึมากิครับ โอเคยุงตีมาก็ติดโล่อมตะกันนะครับติดโล่อมตะกันไป ไปครับผมระบำข้างพินาศ ตูม ติดโล่อมตะหมดยังยุงไล่ตีด้วงอะ เกลิวกันชุบอันติ คืนซุปเปอร์ครับผมอันติไป ด้วงโดนเล่นแน่นอนด้วงติดโล่อมตะไป1รอบครับ โอเคมา ยุงตีธรรมดาไปใส่ยุง ยังตีด้วงอีก เข้าสู่รอบที่3ยังนะครับยัง ยังตีใส่ด้วงอีกนะโอ้โห ตีตัวอื่นได้มุยนะ รอบที่3เป็นที่เรียบร้อยครับผม ด้วงระบำข้างพินาศเปิดก่อนครับ เป็นไงปู่บอมก็ยังติดโล่อมตะของปู่บอมอยู่เลย เรียบร้อยเอ้ยติดโล่อมตะของเกลิวเบอร์ครับผม แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าไป ตีไปครับยุงไล่ตีด้วยอะ ระบำข้างพินาศครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่ด้วงตัวเดียวด้วงคือเดอะแบกหรือเปล่านะ อัศวินสุนัขออกรบครับผมชิบะบอมตุ้มไป ตีอีกทีอะ ยุงตีอีกจบไหมด้วงจบไหม ยังไม่จบนะครับระบำข้างพินาศมา โอ้โหจะโหดไปไหนจักรพรรดิเด็กตายเป็นที่เรียบร้อยครับด้วงก็ระบำข้างพินาศไปครับ ไม่ยอมตายติดโรคอมตะนะ โอ้โหก็ตึงเกินรอบนี้ไปครับผมเกลือกันชุบอันติ ค่อยๆฮิวนะครับหมาของเด็กค่อยๆฮิวให้ทีมหน่อย ดวงตัวเดียวเราก็สู้ลำบากเลยนะเนี่ย บอมตีหมดยางโลกอมตะ หมดสักทีเถอะ โอเคมาเข้าสู่รอบที่4ครับ ดวงครับผมมาครับระบำข้างพินาศ โอเคปู่บอมยังยืนไหวอยู่ทัตสึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไป เป็นยังไงล่ะยุงตีไปอีกโอเค ระบำข้างพินาศทัตสึมากิจะรอดหรือเปล่า ตูม ทัตสึมากิไม่รอดนะครับแล้วก็ระบำข้างพินาศไปครับด้วงของเรา ตูมไป ยุงไล่ตีด้วย ระบำข้างพินาศครับผม ดวงเรายืนไหวไหม ดวงเราก็ยังยืนไหวแต่โดนสะท้อนตายรัวๆแล้วก็จู่โจมพริบตาไป โอ้โหกว่าจะจัดการด้วงตัวเดียวได้คือโคตรลำบาก โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน ID นี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับผมพลังเกือบ30 ล้านนะโอเคครับขอบคุณครับ
Disco 8.